และแล้วเราก็ได้มานะจ๊ะแถวนี้นะจ๊ะรู้ไหมจ๊ะแถวไหนก็แถวแบบว่า เดอะมอลล์จ้า นี่ไงจ้าที่เราจะมาก็คือตลาดพันทิพย์จ้าชั้นแปดนะ เนี่ยเราก็ต้องเริ่มขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อยนะจ๊ะนี่นี่นี่แล้วเราก็กำลังจะไปที่ชั้นแปดแล้ว <laughs> บันไดเลื่อนเย็นๆเลยจ้ะตลาดนัดเย็นเย็นต้องที่นี่เลยนะ โอ้ยของกินก็เต็มไปหมดของใช้ก็เต็มไปหมด ใครที่รักของมือสองเนี่ยมาได้เลย ของเนี่ยห้าบาทก็มี สิบบาทก็มี เนี่ย มาร้อยเดียวก็แบบได้ทั้งชุดทั้งเซ็ตของกินครบไปหมดนี่ดู น่ากินไปหมดละ นี่ โซนรองเท้ามือสองจะทำงานจะเที่ยวก็มี นี่ กระติกน้ำเก็บความเย็นก็มีโอ้ยหนังสือหนังหาเต็มไปหมด อืมดูดูจิปาถะ อื่นๆใดๆเต็มไปหมดรองเท้าก็มีโอ้โหไบเคนก็มี ของเล่นก็มีนี่เด็กๆก็ชอบนะก็มาเลือกกันได้นะจ๊ะ นี่โซนพระโซนของขลังต่างๆนี่เห็นป้ายไหมสี่สิบบาทกองไปดิก็ไปคุยไปดินี่กระเป๋าเดินทางเก๋ๆนะเนี่ยอืมเต็มไปหมดละ ตาดีแล้วตาร้ายเสียไป นี่นี่ตุ๊กตาเนี่ยคนลุมเก่ง เนี่ยห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไป เนี่ยโซนเนี้ยชอบมากเลยนะคือแบบเสื้อผ้าแบบบางทีคือของดีๆทั้งนั้นเลยนะ อืมแต่ต้องเลือกนิดนึง เดินกระด้องปูดเลย ฉันนี่วนรับมาสามรอบที่นี่ต้องสามรอบแล้วจ้ะ เนี่ยใครจะแบบสายอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็มาดูได้จ้ะถูกมากถูกจริงๆอืม กระเป๋ากระเป๋ามือสองแบรนด์เนมนี่โซน โอ้ยไม่ทันเลยนี่จิวเวลรี่จิวเวลรี่เนี่ยต้องมานะจ๊ะ ถูกๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยแก้วเก้าเนี่ย งานดีเลยแหละอืม นี่รองเท้าคีนก็มี รุ่นเก่ารุ่นใหม่ดูได้หมดละของเล่นนี่ ยี่สิบบาทอุ้ยอันนี้ยี่สิบบาทโอ้ยอย่างไรอ่ะ โซต้นไม้ก็มีโอ้ยหนูว่าอยู่สวนนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะเอ้ยห้านาทีไม่เกินแน่นอนบายไป